สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ เป็นการทำนายทายทักประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นการทำนายทายทักของคนที่เกิดวันศุกร์ คนวันศุกร์เป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จดีนะครับ การที่จะไปเจรจาหรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ย คุณก็จะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ ประสบความสำเร็จที่ดีในเรื่องของการเจรจา มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆนะครับ ซึ่งตอนแรกอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆ แต่เมื่อทำไปสักพักหนึ่งเนี่ย เมื่อเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ย ธุรกิจพวกนั้นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะส่งเสริมนำพาความสำเร็จกับเราให้มาพอสมควรนะครับ อาจจะต้องมีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นสักนิดหนึ่งในเรื่องของการลงทุน ก็ไม่ต้องรีบใจร้อนไปนะ เพราะว่าความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าสักนิดหนึ่ง ให้ควบคุมอารมณ์ รู้จักพิจารณา การลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องรอคอยสักนิดนึง เพราะว่าดูแล้วเหมือนกับว่าต้องการใช้เงินทุนที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ยิ่งถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนภายในครอบครัว หรือว่าได้ทำอะไร หรือว่าได้ทำอะไรร่วมกับครอบครัวเนี่ย คุณจะทำไปได้ดีนะ จะประสบความสำเร็จดี แต่ว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องลดในเรื่องของความดื้อรั้นลงสักนิดนึง เพราะดูแล้วค่อนข้างที่จะดื้อรั้นมากนะครับ ปรึกษากับญาติมิตรพี่น้องได้นะครับปรึกษากับญาติมิตรพี่น้องได้ เขาจะให้คำแนะนำคำปรึกษากับคุณเป็นอย่างดีนะครับ เวลาเราพักอาศัยอยู่ที่บ้านเนี่ย เราอาจจะต้องควบคุมอารมณ์สักนิดนึง เพราะว่าเวลาเราอยู่บ้านเนี่ย เราค่อนข้างที่จะเห็นอะไรแล้วขวางหูขวางตาไปหมด ค่อนข้างที่จะอารมณ์แปรปรวนนะ เวลาอยู่ที่บ้านนะครับ กับลูกกับเต้าอาจจะต้องดูแลกันสักนิดนึง เพราะว่าลูกเต้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดื้อและอยู่ในวัยที่กำลังซนนะ ใครที่มีลูกเล็กๆก็ต้องควบคุมอารมณ์สักนิดนึงนะครับ อาจจะทำให้เรามีความโมโหได้นะครับ โดยตัวเราเนี่ยหลักๆอ่ะเน้นในเรื่องของตัวเราเนี่ยผมมองว่าตัวเราจะค่อนข้างที่จะเป็นคนดื้อรั้น บางทีรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังอยากจะทำอยู่นะครับ ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานค่อนข้างที่จะมาก ในส่วนของคู่ครองคนรักเนี่ยก็คุยกันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ ช่วงนี้อาจจะต้องประคับประคองไปสักนิดนึงนะครับ อาจจะมีเบื่อหน่ายกับปัญหามือที่สามเข้ามาด้วยก็ได้นะครับ ต้องค่อยๆคุยกันนะ ปัญหาในเรื่องของคนรักคู่ครองเนี่ยอาจจะมีมากสักนิดนึงนะช่วงตอนนี้ ถ้าเกิดมีการประนีประนอมกันบ้างเนี่ยลดลดลาวาศอกกันบ้างทุกสิ่งทุกอย่าง ลดในเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเอง ลดในเรื่องของความดื้อดึง คุยกันด้วยอารมณ์ที่ดีเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปได้อย่างดี แต่ถ้าเกิดคุณ คุยกันด้วยอารมณ์ที่ร้อนเนี่ยยังไงปัญหาต้องมีอยู่แล้วนะครับเป็น normal ของของการอยู่ร่วมกันมันต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเป็นธรรมดาทุกสิ่งทุกอย่างคุยและตกลงเจรจากันได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเหนื่อยมากกับการทำงานมันเหมือนกับว่าเราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการพอสมควรการเงินก็มีปัญหาค่อนข้างที่จะมากงดยับยั้งชั่งใจในเรื่องของการใช้เงินใช้จ่ายตามอำเภอใจสักนิดนึงการลงทุนอย่างดื้อรั้นดันทุรังเนี่ยบางทีเราเหมือนกับว่าเรามองแต่ผลประโยชน์ที่มันยังมาไม่ถึงฮะจะทำให้ความโลภบังตาอาจจะให้ก่อให้เกิดปัญหาหนี้สินก้อนใหญ่ได้นะครับแล้วการเงินก็ยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ณช่วงตอนนี้อึดอัดคับข้องใจเป็นอย่างยิ่งให้มาระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องของการเงินด้วยนะครับใช้สติสักนิดนึงในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วดูแล้วเราค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจดีด้วยนะครับมันจะอาจจะต้องแบกรับภาระที่บ้านค่อนข้างที่จะเยอะการปรึกษาที่ดีผมมองว่าปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะให้คำปรึกษาเราได้ดีหรือปรึกษาผู้รู้เนี่ยเขาก็เขาจะให้คำปรึกษาเราได้ดีเพียงแต่ว่าเราปรึกษาแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องทำตามสักนิดนึงอย่าเพิ่งดื้อรั้นคิดทบทวนให้ดีว่ามันมีส่วนได้ส่วนเสียยังไงกับเราบ้างนะครับสรุปสักนิดนึงว่าการเงินเนี่ยยังมีปัญหาอยู่บ้างคิดจะเริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะช่วงตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมเท่าที่ควรมันเหมือนกับว่าเรายังไม่พร้อมในเรื่องของการเงินนะอาจจะต้องรอคอยโอกาสสักนิดนึงนะตอนนี้ไม่ใช่เวลาเหมาะณเวลาอันใกล้นี้เนี่ยคุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะครับตามที่คุณคิดหรือต้องการควรไปขอคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ญาติมิตรพี่น้องที่ที่เขามีความรู้ความสามารถเขาก็จะช่วยให้คำปรึกษากับเราได้เป็นอย่างดีธุรกิจเหมาะกับการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนภายในครอบครัวคุณจะทำไปได้ดีนะครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่อาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงเขาเรียกว่าไม่เห็นเหงื่อไม่ได้ตังค์นะลดในเรื่องของความใจร้อนของตัวเราลงมันจะผ่านไปได้ด้วยดีสุขภาพเนี่ยให้ระวังในเรื่องของความเครียดนะครับไมเกรนและความดันนะครับมันสงบจิตสงบใจรู้จักการให้อภัยอโหสิกรรมให้กันบ้างนะครับชีวิตจะดีขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับควรหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่และการดื่มสุรามักเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยแบบกระทันหันได้ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพให้ดีนะครับช่วงนี้กับคู่ครองก็ค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับถ้าคุณได้มีการเดินทางออกไปท่องเที่ยวเนี่ยผมมองว่าในเรื่องของคู่ครองก็จะมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะปรับความสัมพันธ์กันได้ดีขึ้นนะครับ วันนี้ในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้ด้วยดีในเรื่องของการเงินยังมีปัญหาอยู่การเงินเนี่ยอาจจะต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจอย่าใช้เงินตามอำเภอใจนะครับอย่าดื้อดื้อดึงดื้อรั้นดันทุรังนะครับและก็อย่าเห็นแต่ผลประโยชน์ที่ยังมาไม่ถึงความโลภบังตาอาจจะก่อให้เกิดหนี้สินปัญหา หนี้สินก้อนใหญ่ได้ ในเรื่องของคู่ครองคนรักก็เป็นคู่เวรคู่กรรมกันนะครับ ต้องค่อยๆคุย ค่อยๆพูด ค่อยๆจากันนะครับ ผูกมิตรกันไว้ก็จะดีกว่านะครับ ควรระงับอารมณ์ของเราให้ดีฮะ การเงินก็ยังมีปัญหาอยู่ การงานราบรื่นดี แต่ในเรื่องของคู่ครองคนรัก ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะครับ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของความเครียดฮะ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวก็จะทำไปได้ด้วยดีนะครับ งานในด้านของบริการความสวยๆงามๆคุณจะทำไปได้ด้วยดีฮะ ลดในเรื่องของความดื้อรั้นลงทุกอย่างจะเป็นไปได้อย่างดีครับ ใช้สติในการแก้ไขปัญหานะครับ จบไปแล้วสำหรับคนที่ เกิดในวันศุกร์นะครับ ยังไงอย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ